อันนี้ก็เครื่อง สาม เดสนะที่ ทำแบตไว้นะที่ลงแจ้งไว้เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ขนาดจะอันนี้ขนาดตัวเครื่องนะ แล้วก็ ก็หนาขึ้นมาอีกประมาณ เซนหนึ่งหรือนิ้วหนึ่งเลยนะ ขนาดความหนา แต่ว่าไม่ได้มีผลต่อการเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้จะหนานิดนึง แล้วก็ เมื่อคืนนี้ลองชาร์จตั้งแต่สองทุ่มไปเสร็จแล้วกว่าจะเต็มอะรอไป สามสี่ ชั่วโมงนะครับ คือกว่าแบตข้างล่างเนี่ยจะเต็มอะ สามสี่ ชั่วโมง อันนี้คือถาดข้างหลังนะครับที่ ที่มันมันติดมาให้นะ เมื่อคืนลองเล่นละ ไม่ต้องเซฟ บอกว่าเซฟหน้าจอไม่ต้องเซฟนะ อันนี้เปิดเสียง ถามมันหนาจริงนะ ถามว่าหนักไหม ไม่หนักเท่าไหร่นะ เท่าที่ลองนั่นดู ขนาดก็จะประมาณนี้ เพราะเพราะปกติมันจะเรียบไปกับตัวเครื่องเลย น่าจะมีเครื่องรุ่นเดียวครับที่ที่สามารถทำให้ ทำอะไรนะ มีเครื่องรุ่นนี้รุ่นเดียวที่สามารถเพิ่มแบตได้ ตัวอื่นทำไม่ได้ ต่อเลย รอเลย เมื่อคืนลองแล้วนะคือ แบบ อึดดีอะ เพราะว่าปกติแบตมันก็อึดอยู่แล้วประมาณน่าจะได้แปดชั่วโมงน่าจะได้อยู่ แต่ว่าตัวนี้ก็น่าจะเล่นลืมอะ ลืมบ้านเลขที่เลยอะ โอเค เกมเพลินๆของพี่แกก็เยอะนะ เครื่องนี้ อืม อืม ถามว่าหนักขึ้นไหมไม่หนักนะ ไม่หนักเลยปกติ แล้วก็พอเปลี่ยนแบตไปแล้วก็ มันก็ใส่กระเป๋าได้ปกตินะ ไม่มีผล ว่า
เนี่ย
ฮะ
ขยะมันต้องคอยมาดูให้
เออเดี๋ยวเก็บให้ แป๊บนึง รับไม่ได้ออกไป ปัว เซตพอยต์ โอเคชนะแล้ว อุ้ย ได้เชื่อด้วย โอเคก็จะประมาณนี้ ถามว่า หนาขึ้นไหม หนา แต่ว่าแบตได้เยอะขึ้นประมาณ เพราะว่าตัวเก่ามันแค่ สองพัน แอมป์ ตัวนี้เป็น ห้าพัน แอมป์นะ แล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกงได้ปกติ เพราะว่ามันเพิ่มมานิดเดียวเอง แล้วก็ใส่กระเป๋า สตรีมได้ปกติเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย แล้วปิดเครื่องละ โอเค ปิดเครื่องแล้ว